วันนี้ ผมจะมาเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องใบกระท่อมกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากทางการปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดแล้วเนี่ย ก็เห็นว่ามีขายกันเกลอ ทั้งขายใบขายต้นกล้า ตอนนี้ราคาก็ยังแพงอยู่ ตกกิโลกรัมละหลายร้อยบาทนะครับแต่คาดว่าอีกสักปีสองปีก็คงจะขายไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าต่างคนต่างปลูก บ้านไหนก็จะมีใบกระท่อมไม่ต้องซื้อหาเพราะผู้ที่ลงมือปลูกในปีนี้นะครับอีกสักปีสองปีก็ เก็บใบมากินได้แล้ว ใช้ระยะเวลาไม่นาน ที่น่าเป็นห่วงก็เพราะว่า กระท่อมนั้นกำลังขยายการปลูก การเสพไปทั่ว ทุกภาคของประเทศไทย ตอนนี้ มีผู้คน ภาคเหนือภาคอีสาน หรือว่าภาคกลางเนี่ย ก็ สั่งต้นกระท่อมไปปลูกกันเยอะ แล้วก็มีขายทาง Facebook ทางออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะ ที่ว่ามาตั้งขายเปิดท้ายรถกระบะมาขายนี่ก็ มีอยู่หลายที่นะครับ กระท่อมนั้นเป็นพืชที่ เมื่อก่อนนั้นนิยมเคี้ยวกินกันเฉพาะในภาคใต้นะครับ เฉพาะในภาคใต้ มันเป็นวิถีชีวิตของชาวใต้มาแต่ครั้งโบราณกาล แต่ก่อนผมยังเป็นเด็กนั้นก็จะมีแต่ผู้ชายแก่ๆคือ คุณปู่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อแก่เท่านั้นแหละครับ ที่เคี้ยวใบกระท่อม ส่วนต้นกำเนิดของการนิยมกินใบกระท่อมนั้นมาจากแถบลุ่มน้ำปากพนัง ก็มีอำเภอปากพนังอำเภอเชียรใหญ่อำเภอหัวไทรอำเภอร่อนพิบูลย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้น แต่ต่อมาก็มีการอพยพ ผู้คนนั้นได้อพยพย้ายถิ่นฐาน จาก ลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยไปทำมาหากินไปทำสวน ที่จังหวัดอื่นๆกันเยอะนะครับเพราะว่าลุ่มน้ำปากพนังนั้นเมื่อก่อน ยังไม่มีเขื่อนที่ กั้นแม่น้ำปากพนังก็ เรียกว่ามีสภาวะที่น้ำทะเลหนุน ไม่สามารถปลูกพืชอื่นๆได้ นอกจากทำนาอย่างเดียว ผู้คนที่ไปจากลุ่มน้ำปากพนังก็เอาใบกระท่อมเนี่ยไปปลูก เพื่อที่จะเอาไว้กินเอง แต่ว่าเมื่อคนท้องถิ่นในจังหวัดอื่นมาเยี่ยมมาเที่ยวที่บ้าน ก็ได้ลองเสพลองกินลองเคี้ยวกันก็เลยทำให้ใบกระท่อมเนี่ย แพร่หลายไปทั่วเลยทั้งภาคใต้เลยตอนนี้มีอยู่ทุกจังหวัดครับ สรรพคุณทางยาของใบกระท่อมนั้น ผมจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าท่านสามารถเสิร์ชหาเอาได้ จากใน Google แต่ผมจะพูดถึงอาการ ของการกินใบกระท่อมและก็อาการของการขาดใบกระท่อมนะครับ เมื่อกินใบกระท่อมเข้าไป ก็จะทำให้คนที่กินนั้นทำงานหนักได้ ทนทานนะครับทนแดดทนเหนื่อยแต่ไม่ทนฝนนะครับกระท่อมนั้นทนแดดอย่างเดียว แล้วก็มีอาการ ไม่อยากจะรับประทานอาหาร ผมสังเกตได้จาก <coughs> คนที่ทำนาทางปากใต้บ้านผมนั้น ถ้าตอนเช้ากินใบกระท่อมเข้าไปเนี่ย แล้วก็เคี้ยวไปเรื่อยๆระหว่างทำงานเนี่ยก็สามารถไถนาได้ตั้งแต่เช้าจรดเที่ยงบางครั้งก็ไปกินข้าวเช้าเอาประมาณบ่ายสองนู่น นะครับแล้วก็จะไม่มีอาการหิวข้าวจะไม่หิวข้าวเลยเพราะว่าฤทธิ์จากใบกระท่อมจะไป กระตุ้นประสาทให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ผู้ที่กินใบกระท่อมแรกๆจะมีความครึ้มอกครึ้มใจ ไปทำให้อารมณ์ดี ถึงเวลานอนก็จะทำให้รู้สึก ร่างกายนี่เบาหวิวเบาสบายคล้ายๆเหมือนกับว่าจะมีการหลั่ง สารเอนโดฟินอะไรพวกนี้ออกมาด้วยนะครับความรู้สึกว่า จะเป็นเช่นนั้น แล้วก็ทำให้หลับง่าย แต่ว่านั่นแหละครับเมื่อกินเข้าไปติดต่อกันเป็น <coughs> เวลาประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ย ถ้าไม่ได้กินใบกระท่อมก็จะมีอาการปวดเมื่อยตามมาปวดเมื่อย ไม่มีเรี่ยวแรงมีอาการ กระตุก อาการกระตุกนี้ทางใต้เรียกว่าทก คือกระตุกเขาเรียกว่าอาการทกท่อมนะครับ คนที่กินใบกระท่อมเป็นเวลานานๆนั้นผิวก็จะดำคล้ำแล้วก็ ร่างกายก็จะผอมแกร่นไม่มีไขมันครับเพราะว่า ไม่ค่อยกินอาหาร มีคนเคยพูดกับผมว่า คนที่กินใบกระท่อมมานานๆ กินมาตลอดชีวิตจนกระทั่งเสียชีวิตนั้น ตอนตายนั้น จะมีกากกระท่อมเป็นก้อนกลมๆเผาไม่ไหม้ไฟครับยัง หลงเหลืออยู่ ไม่ทราบว่าเท็จจริงแค่ไหนเพราะผมก็ได้ยินมานะครับไม่เคยเห็นกับตาตนเองสักที คนที่ติดกระท่อมอย่างหนักนั้น ถ้าติดชนิดที่เรียกว่าติดเข้าเส้นเข้ากระดูกนั้นจะมีอาการทรมานมาก พอๆกับอาการขาดเหล้า ก็คือจะมีอาการปวดเมื่อยอาการคันอาการเมื่อยในกล้ามเนื้อ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลยครับน้ำตาไหลตาแฉะ มีอาการหาวแล้วก็จะมีอาการไข้ต่ำๆอยู่ตลอดเวลา หากไม่ได้รับใบกระท่อมเลย อาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปแต่ก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า10 วันเลยครับ เมื่อมีการเปิดให้กินใบกระท่อมอย่างเสรีอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ พวกยาเสพติดนั้นลดลงได้ ผู้ดื่มเหล้าก็ คงจะลดลงครับเพราะ จากการสังเกตของผมนั้น เห็นว่าคนเรานั้นถ้าติด เสพอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วก็จะไม่ไปเสพอย่างอื่นอีกส่วนใหญ่ก็จะเสพแต่เพียงอย่างเดียวนะครับคือ มักจะเสพเป็นอย่างๆไปไม่ปะปนกัน การเสพกระท่อมนั้น ไม่มีผลต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมนะครับเพราะว่าไม่มี การพบว่าเกิดการทะเลาะวิวาท ที่เกิดจากการกินใบกระท่อม หรือแม้แต่กินน้ำกระท่อมนี่ก็ ยังไม่เคยเห็นนะครับว่ามีการวิวาทเพราะว่ามันไม่ได้มีอาการเมาขาดสติ มีอาการเพียงแต่ว่าถ้านานๆนั้นจะมีอาการติดใบกระท่อม แต่ว่าในระหว่าง กินใบกระท่อมนั้นจะกินไปมากเท่าไหร่ก็ ไม่มีอาการ ที่ว่าเมาหรือว่าอาการที่รุนแรงเหมือนกับการกินเหล้านะครับ ถ้าปลูกมากๆเป็นสวนป่านี่ก็ จะดีมากกระท่อมเนี่ยเพราะว่า เนื้อไม้นั้นเป็นเนื้อไม้ที่ดีครับเนื้อไม้ใบกระท่อมนี่ จะไม่มีมอดมีแมลงมารบกวนเลยนะครับแล้วก็ ต้นใบกระท่อมนั้นจะเป็นต้นไม้ที่มีเปลาสูงชะลูด เป็นเปลาตรงๆและกระท่อมนั้นก็ สามารถขึ้นได้ทั้งบนบกและก็ในน้ำคือถ้าเกิดว่า น้ำแช่ที่โคนต้น อยู่ทั้งปีเนี่ยกระท่อมก็ยังเจริญงอกงามได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะปลูกเป็นสวนป่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไหนๆรัฐบาลก็ปลดล็อกใบกระท่อมให้แล้วนะครับคงจะทำให้เด็กวัยรุ่นเนี่ย หัน มาเลิกยาบ้าแล้วก็หันมาเสพใบกระท่อมแทนนะครับ หันมากินใบกระท่อมนี่ก็ยังดีกว่าเยอะทีเดียวถ้าเทียบกับการติดเหล้าหรือว่าการติดยาบ้ายาอีสิ่งเสพติดอื่นๆนะครับ เพราะว่าการเสพใบกระท่อมนี้ไม่ก่อให้เกิดอาชญากรรมนะครับไม่มีปัญหาการลักเล็กขโมยน้อยฉกชิงวิ่งราวหรือการจี้ปล้นใดๆนะครับเพราะว่า ใบกระท่อมนั้นมีราคาถูก หรือว่าต่อไปนั้น ถ้ามีการปลูกกันมากๆนี่กระท่อมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหาเลยนะครับในอนาคต